สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องธนบดีดูดวงนะครับนะคลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ ดวงชะตานะครับของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับนะเป็นการพยากรณ์ประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะครับนะ บางอย่างนี่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับบางท่านนะครับนะครับ ในสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับในวันนี้นะครับนะพลังงานหลักๆกระแสหลักๆนะครับนะก็วันนี้นะครับนะไม่ว่าท่านจะทำคิดทำกิจกรรมมีกิจทำกิจกรรมสิ่งใดก็ตามแต่หรือทำเรื่องใดก็ตามแต่นะครับนะให้ท่านใช้เรื่องของความรู้ความสามารถที่ท่านมีอยู่ใช้สติปัญญานะครับเนี่ยท่านจะสามารถทำได้ดีทำได้สำเร็จผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆมาได้นะครับเนี่ย หรือว่าถ้า ท่านมีปัญหาก็สามารถ ขอคำแนะนำจากผู้ที่เขามีความรู้ความสามารถในเฉพาะทางในทางนั้นได้นะครับเนี่ยเขาก็จะสามารถช่วยเหลือท่านได้ให้คำแนะนำท่านได้นะครับ ในการแก้ไขปัญหานะครับ นะการงานหลักๆนี่ ในวันนี้นะครับของท่านนะครับเนี่ยสำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเรื่องธุรกิจการท่องเที่ยวพวกนี้นะครับนะหรือสายบันเทิงนะครับวันนี้จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษหน่อยนะครับนะจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษหน่อยนะครับนะแต่ถ้าท่านท่านท่านใดที่ทำด้านอื่นนะครับเนี่ยก็จะชิวๆนะครับนะก็จะสบายๆนะครับนะก็ไม่มีปัญหาอะไรเหมือนก็เหมือนกับเป็นวันพักผ่อนของท่านนะครับนะครับ ส่วนเรื่องการเงินก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะการเงินมันมีเพราะว่าการตึงเครียดเรื่องการเงินนะครับเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะนะครับเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องการเงินนิดนึงส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเนี่ย แต่วันนี้ถ้าท่าน พบเจอใครหรือว่ามีการ มีการปิ๊งใครก็ดีตามก็ตามแต่หรือมีใครที่เข้ามา ในส่วนมามา มาในส่วนเรื่องของความสัมพันธ์กับท่านในวันนี้นะครับเนี่ย ก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นลักษณะว่าลองเช็คดูให้ดีว่า เขาอาจจะมีเป็นลักษณะว่ามีความสัมพันธ์แบบซ่อนเร้นไหมอะไรอย่างนี้นะครับนะหรือว่าคนที่เจอที่ท่านอยากจะได้เจอวันนี้นะครับเนี่ยและอาจจะถูกอกถูกใจท่านนะอาจจะเป็นคนที่ว่า เป็นลักษณะว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะครับนะมีความมีเสน่ห์แบบ ลึกลับมีความน่าค้นหานะครับนะอาจจะถูกอาจอาจจะถูกใจท่านได้นะครับนะแต่ก็ ตรวจสอบให้ดีนิดนึงว่าเขามีเจ้าของหรือยังหรือว่าหรือว่า มีสิ่งใดที่ว่ามีการปิดบังซ่อนเร้นไหมเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับนะ ระวังนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพสุขภาพในวันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ระมัดระวังกับท่านที่ว่า มีภารกิจการงานที่ต้อง ยืนทั้งวันอะไรเงี้ยหรือหรือว่าต้องเดินมากเดินมากหรือยืนมากอย่างเงี้ยระมัดระวังเรื่องการปวดแข้งปวดขาที่หนึ่งนะครับเนี่ยนอกจากอื่นก็ไม่มีอะไร อันนี้เป็นภาพพยากรณ์ภาพรวมนะครับนะ ประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับนะของท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับนะ อย่างไรก็ฝากทุกท่านนะครับกดช่วยกดติดไลค์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะแต่ถ้าท่านใดประสงค์จะดูดวงส่วนตัวก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องทางทางไลน์แอดนะครับผมครับก็ขอให้ทุกท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับนะท่านมีความสุขมีความสำเร็จนะครับสม มีความสมหวังในทุกสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกประการนะครับสวัสดีครับ